อ่ามาร่วมวันนี้มาร่วมกับ KUMOLAB
ครับผมก็วันนี้นะครับก็มาร่วมฉลองนะครับผม
เป็นไงบ้าง
KUMOLAB นะครับตอนนี้ครบรอบ หนึ่ง ปีครับผมก็มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยสาขาวันนี้เป็นสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็เปิดวันนั้นก็เอ่อน่าจะวันนี้ยี่สิบสองตุลาครับผมปีที่แล้วนะครับก็มาครบรอบ
อ่าฮะ
หนึ่ง ปีตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขาแล้วเอ่อมีสาขาที่ไหนบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไป search เอาเองแล้วกันนะครับเนาะเออเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ เยอะเราถามได้
อ่า
อ่า
เออ
ได้ได้ครับ
ในส่วนของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของรสชาติเนี่ยตอนนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแบบออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว original ก็ยังอยู่นะครับผมเป็นตัวชีสเค้กตัวนี้คือยังอยู่
อ่า
แล้วก็มีชีสเค้กตัวมาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นตัวดูไบช็อกโกแลตพิตาชิโอนะครับผมก็ตัวนี้ก็หอมพิตาชิโอนะครับตามสไตล์แบบดูไบช็อกโกแลตเลยเออเพราะด้านบนเขาก็แบบเอาแบบ
อ่า
white choc มาโรยด้วยข้างบนนะ
อืมรู้สึกไงกับรสชาตินุ่มๆนัวๆแต่ไม่หวานมาก
ได้
ชะเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชิมมาแล้วว่ามันนัว
อ๋อ อร่อยอร่อยใช่ไม่หวานมาก ให้หนูขยับนี่ก่อนฮะ
อ่ะเกี่ยวขยับไปไหนลูก
โอเค
อ่าโอเคฮะ
คือตอนนี้มันเฉียงเราไม่รู้ไหนกลางไหน
ไม่ไม่
เอาไปเถอะดู อ่ะ
อ่ะยืนเดี๋ยวลูกยืนเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ ในในฐานะพรีเซนเตอร์การันตีความอร่อยต่อ
อ่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์การัน
นัวๆหวานๆนะ
ยังยังไม่เป็นพียังไม่เป็นพรีเซนเตอร์ยังไม่เป็นพียังไม่เป็นพี
ตีความอร่อย ยังไม่เป็นเหรออ่าอาการันตีความอร่อยหน่อย
แต่ว่านี่มี double cheese ก็อร่อย ตัว double cheese คือแบบใส่ชีสแบบเพิ่มเข้าไปให้มันเข้มข้นแล้วแบบอยู่ในก้อนที่มันแบบเล็กลงแล้วมันแบบแน่นๆเงี้ยอันนี้ก็อร่อยแล้วก็มากินกับ
เออ
soft serve เขาขายคู่กับ soft serve หรือจะซื้อแยกก็ได้ แต่ว่าถ้ากินคู่กันเนี่ยอร่อยมาก
ชอบชอบอะไรชอบสุด
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แบบขายของอะไร อันนี้คือเล่าให้ฟังจริงๆ
เออ เออ
อันนี้อย่าหาว่าขายของเล่าให้ฟังมันอร่อยจริงๆ
เออ เออ
อร่อยแบบโห
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเขาดีลมาเป็นพร้อมกับลูกเราอะพรี
ลองยัง
เออ
อะไร
เซนเตอร์อะ
พรีเซนเตอร์มีดิว
นะครับ
อนาคตน่ะ
เออดิวพรีเซนเตอร์คู่
อนาคตเหรอ
เออเพราะว่าเราเล่าละเอียดมากเลยนะ
เออ เออ
เราเหมาะสมไหมอย่างนี้ดีกว่า
เราเหมาะสมมากการงานทำหน้าที่
ช็อก
ท็อปเหรอช็อก
ช็อกเลย
ไว้ช็อกเลย
ช็อกเลย
เมื่อกี้ระหว่างชีสเค้กกับเนื้อโฟกัสซังอันไหนนุ่มกว่ากัน
น่าจะพอๆกัน
อ่า
ก็เลยกะว่าจะทำเอ่อชีสเค้กรสเนื้อโพก้าซังอยู่
อ่าเสนอเลยเนาะ
อ่า แต่สงสารลูกก็เลยแบบอืมเดี๋ยว
เออ
เออ
ไปขอขอไปขุนแกให้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อน
เอออย่างเมื่อกี้เป็นไงบ้างเห็นมีปั๊มตาเป็นสัญลักษณ์
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันไม่พอ
รักของ
ของ
ใช่วัดอรุณครับผม อืม ก็คือเขาให้ประทับตา คือน่าจะเป็น signature ของเขาที่ว่าแบบพอชีสเค้กใช่ไหมมันมาปุ๊บก็ข้างบนก็สามารถแบบทำรูปประทับตาอะไรได้อะไรอย่างงี้เออแล้วก็บอกว่าแต่ละสาขาที่เขาเปิดใหม่เขาก็จะแบบมีแบบตราที่แบบต่างกันไป
ปั๊ม อ่า
อ่า
อืม ก็แบบเป็น
พี่นิวฝาก
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อย
เป็น signature ของแต่ละร้าน
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อยพี่นิว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใครที่แบบมาเห็นผ่านมาเห็นนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ KUMOLAB นะครับผมตอนนี้เนี่ยมี สี่ สาขาด้วยกันนะครับ และที่นี่นะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์
เล่นใหญ่มาก
แล้วเป็นไงออกงานกับลูก
อ่าวันนี้ควงลูกมาออกงาน
อันนี้ออกลูกกับกับกับงานกับลูก
ไอ้ควงลูกควงลูกมาออกงาน
ควงลูก
พี่ไม่รีบรีบกว่าพี่อีกลูก
ควงลูกมาออกงาน
เออเออ
ก็จริงๆก็เอ่อ พูดตรงๆตื่นเต้นนะเพราะว่านานๆทีจะได้มาลูกเพราะว่าลูกยุ่งมาก
อ่ะ
อ๋อคิวได้กับพ่ออีกเหรอ
คือเออ
ลูกยุ่งมากตื่นเต้นก่อนอื่นเลยขอบอกว่าตื่นเต้นนะครับที่ได้ออกงานกับคุณซังครับ
เออ เออ ไม่ได้ออกกันนานขนาดไหนแล้วออกงานคู่ด้วยกันเนี่ย
ลูกลูกซังใช่ เอ๊ก็ น่าจะต้นต้นเดือนน่าจะมีอยู่มั้งผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อ่า
เออ
เวลา
ความจำไม่ค่อยดีอะ
เวลาเขาเช็คคิวอ่ะเขาเช็คคิวเราก่อนหรือว่าเช็คคิวโคกาซังก่อน
ก่อนที่เช็คคิว
ก็ต้องเช็คคิว เราด้วยคู่กันใช่คือแบบทุกอย่างมันต้องแบบดำเนินไปคู่กันอ่า
อ่า
แล้วอย่างเวลาออกงานด้วยกันมันต้องเตรียมยังไงหรือต้องคุยกันยังไงบ้างให้ไปทิศทางเดียวกัน
เตรียมคุยเลยเหรอคือจริงๆคือ ค่อนข้างที่จะซิงค์กันอยู่แล้วคือแบบแค่มองตาก็รู้ใจแทบไม่ต้องคุยอะไรกันเลยครับ
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้ดูคุยกันตั้งแต่เดินมาเลยนะ
อืม
เออ
หมายถึงเตหมายถึงทางกับเต
อ๋อ
แล้วถ้าทางกับลูกอ่ะ
เอา
เออ
นัดกันยังไง
กับลูกเนี่ยก็คือจริงๆคือซังเป็นคนพูดพูดง่ายครับแกเป็นคนเชื่อฟังครับแกไม่ดื้อแกจะแบบ
เออ
บอกให้ทำอะไรแกก็จะทำตามได้เลยใช่
เออเออ
ภูมิใจไหมลูกเหมือนพ่อกับป้าเพราะว่าพูดไม่หยุดเลย
ใจหนึ่งก็ภูมิใจอีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจครับผม
เออ
เอาเสียงในหัวลูกเอาเสียงในหัว
ฮะ
เสียงในหัวเรา
เสียงในหัวรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ที่แบบมีแกเป็นลูกครับอภิชาติบุตรจริงๆอืม
เอ อ
เราภูมิใจไหมว่าเขาออกงานเขารู้ว่าต้องทำอะไรนู่นนี่นั่น
เก่งเก่งจริงซังเป็นคนเก่งครับผมว่าแบบ เรายากมากเลยนะที่เราจะมีลูกแล้วก็แบบลูกเนี่ยสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไร อภิชาติบุตรอ่ะมันคือแบบหายากนะเออคือไม่ใช่ว่าใครใครจะเป็นอภิชาติบุตรก็ได้เออมันแบบหายาก
อ่า เออ เขาต้องกตัญญูด้วยนะถ้าอายุชาติบุตรอ่ะ
ก กตัญญูกตเวที
มันยากไหมเงี้ยพอเขาเก่งขนาดนี้มันต้องหาโรงเรียนให้ยากที่ต้องแบบ
โอ้ยคือส่งแกไปเรียนตลอดครับคือ
อ่า
คือแกอยากเรียนอะไรคือเราส่งคือจินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้ครับคือแกอยากได้อะไรคือแกแกจินตนาการแกอยากทำนู่นทำนี่อะไรคือเราส่งไปตลอด
อ่า อ่า
จริงๆเรามีเถียงกับเตไหมว่าเอออยากจะส่งเพราะแต่ละคนก็คือความคิดไม่เหมือนกัน
จริงๆคือคิดเหมือนกันครับว่าอยากจะส่งแกไปที่เอ่อดาวอังคารใช่แต่ว่ามันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไงครับแกก็เลยแบบ
อ่า
เอ้าทำไมอ่ะ
แล้วก็เอากะว่าส่งไปแล้วไม่ไม่รับกลับ
ใช่คือมันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไปแล้วไปเลย
ทำไมอ่ะ
คือตัวเที่ยวเดียวอย่างเดียว
เออ
ใช่ก็เลยแกก็เลยไม่ได้ไปครับน่าเสียดายน่าเสียดาย
เออ
เราเราอยากเน้นให้เขาเป็นแบบสายวิชาการหรือว่าสายแบบศิลปินเหมือนเราปะ
หรือเป็นนักอวกาศเหรอ
กลับ
จริงๆคืออยากจะฝึกให้เป็นนักร้องครับผม
อ่า
คือนี่รู้จักวิลเลียมไลแคนเห็นไหมฮะ
อ่า
คือ โอ้ยคือวิลเลียมเนี่ยเป็นอาจารย์ของเขาอีกทีหนึ่ง
โอ้
อ่า
ใช่ครับ
เขาส่งเรียนกับวิลเลียมไปแล้ว
ส่งเรียนกับวิลเลียมแล้วก็กะว่าจะให้แบบเป็น master ทางด้านร้องเพลงครับ
หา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 ค่าเทอมทันไหม
อ่ะฮะ
หาค่าเทอมทันไหม
โอ้ยค่าค่าเทอมเขาแลกแลกกับไอ้นี่ครับแลกกับอาหาร
ได้กับอาหาร
ได้คือเอาอาหารไปให้
เอาอาหารไปให้ก็ได้เลย
ได้เลยครับผม
เออ
เอาเนื้อเอาเนื้อบุกกระซังไปให้
แต่ก่อนที่จะไปลูกเราเสน่ห์แรงนะมีแต่คนอยากจะแบบว่ามาดองกับเรานะ
เออ เออ
ตรงนี้เราหนักใจตรงไหน
คือ คือลูกเราก็มีคนชอบเยอะ แล้วลูกเราก็ชอบคนเยอะด้วย
ก็คือทำงานกับใครก็ได้หมดเหรอ
ฮะ
ทำงานกับใครก็ไปกับ
ไม่คือแก
หวั่นไหวง่าย
แกเป็นคนไม่ใช่หวั่นไหวง่ายแกเป็นคนที่แบบ friendly เข้ากับคนได้ง่ายใช่คือเจอเจเจเจอคุณยายเนี่ยแกก็แบบพูดคุยอะไรเงี้ยเวลาใช่เวลาแกเจอน้องๆแกก็จะแบบคุยกับน้องๆเออ
มนุษยสัมพันธ์ดี
แต่ซีนมอบแหวนนี่ก็ซีนใหญ่อยู่นะคะ
อ่าซีนมอบแหวนคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคือวันนั้นเนี่ยคือ
โอ้โห
เมตาเขาเจอกับพ่อเขาวันแรกก็คือ
อ่า
ต้องเรียกอะไรอาวินเหรอ กวินนะเออเจอวินใช่ไหมเขาเจอกันวันแรกทีนี้เนี่ยพอดีว่ามีเจเจคุณยายเนี่ยให้แหวนซังมา
อ่ะอาวี
อ่า
ซังก็เลยแบบไม่รู้จะแหวนไปให้ใครเจอเจอเมตาพอดีซังก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เมตาเนี่ยจะพา จะพาซังไปหาวินพอดี
เออ
ก็เลยเอาแหวนเนี่ยให้เมตาตอนนั้นเลยเออ
แต่คุกเข่าแต่คุกเข่า
อ้าว
คุกเข่าด้วยเหรอเออใช่คุกเข่าด้วย
ใช่
เออ
เออ
เออเนี่ยมันมัน
เราพอพอเราเราเราได้รับข่าวนี้มาเราหนักใจไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
เออ
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ คือเราก็พูดว่ากันว่าแบบมันอาจจะยังเร็วเกินไปหรือเปล่าครับลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องศึกษากันให้ดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอะไรนะ
เออ
ไม่เขาแบบเขาแบบเขาเรียกว่าแบบ เราไม่ได้หวังอะไรสมบทสมบัติไม่
ไม่เงิน
ใช่
ได้หวัง
ไม่
ไม่ใช่แต่ว่าเขาบอก
ไม่ม
ร้านีไม่มี
เออเขาแต่เขาบอกมองมองว่าซังเนี่ยคือเลือกยอดพีระมิดเลย
เออ
ยอดพีระมิด
เออ
<laughs> เอาจุดสูงสุดของห่วงโซ่
ใช่
ใช่
อ๋อ
รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
เออ
ไม่ผมรู้สึกคือจังเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วคือสามารถขึ้นหัวข่าวได้เลยว่าจังเปิดเผยแล้ว
อ่า อ่าเปิดเปิดใจ
จังไม่รู้มาก่อนว่าเมตาเนี่ยมีพ่อเป็นวิน
อ๋อ
คือเขาแกคือเจอกันเหมือนแบบเด็กที่ไปโรงเรียนอ่ะแล้วแกก็แบบเดินกันนุ่งกันนิ่งกันนิ่งอ่ะแล้วเจอกันแล้วแกก็แค่ทักทายแล้ว
อ่า ไม่ไม่
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือน
แกก็เล่นกัน
ไม่
ซีรีส์อย่างนี้เลยอ๋อ
เลยเลยไม่
ประมาณอย่างนั้นคือแกแกเจอกันแล้วแกก็เล่นกันแล้วก็ทีนี้แกก็สนิทกันไงพอด้วยความสนิทกันแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณยายให้แหวนมาแกก็อยากจะแบบมอบให้กับเมตา
อ่า เอามารู้ทีหลังตรง
ใช่
ไม่รู้ทีหลังคือเพิ่งมารู้เลยว่าแบบเมตาบอกว่ามาสร้างเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวเมตาจะพาไปหา
นี้
อ่า
พ่ออ่าพอไปเจอปุ๊บอ้าวเป็นคุณวิน
เออคุณวินเลยด้วย
เออ
อ๋อใช
เออ
เอ่อแล้วเป็นไงในฐานะเป็นผู้ปกครองเรารู้สึกไงกับลูกเราที่รู้สึกแบบว่า
มันทายาทเศรษฐียังไงมาเออ เนี่ยฉลาดเลือกมาก
ฉลาดเหมือนเราเลย ยังไงยังไง
เราอะรู้สึกว่าเฮ้ย ลูก ถือว่าเป็นเด็กที่ดี
เออ
เออคือเราเลือกคนเราเลือกมาจากแบบ
เออ
ไม่ได้แบบเลือกจากฐานะจากอะไรเรา
เออไม่ได้เลือกจากตรงนั้นไม่ได้มีส่วน
เราเลือกจากใจ
เออ
อืม
เออ
แต่พี่เตพูดแล้วว่าว่าคิดอยู่ว่าจะเลือกความรักหรือเลือก
ครับ
เงิน
เงิน
ทรัพย์สินเงินทอง
เออ
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ
เออจริงๆเรา
เออ
ใช่
มีมีรู้สึกยังไงบ้างพอคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ใกล้จบแล้ว
โอ้ยโอ้ยทำไมพ่อร้องโอยล่ะ
มีมีคนถามเหรอครับ
เออเป็นไงบ้าง
มีคนถามเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่มีมีคนถาม
เออ
จริงๆผม
ซึ่งซึ่งพี่เตก็ดูรู้แล้วว่าจะเลือกอะไร
เออ
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับว่าซังเขารู้จักกันมาก่อนคือแบบเด็กๆเขารู้จักกันมาก่อน
อ่า ไม่อยากให้มองมาตรงนั้น
ไม่อยากให้มองตรงนั้นอยากไม่อยากโฟกัสนั้นอยากให้โฟกัสตรงที่ความรักของเด็กๆมากกว่าเออ
เออเออ
เฮ้ยสรุปเขารักกันเหรอ
ไม่แต่ว่าเขาว่ามีคู่แข่งเยอะเราแบบสอนลูกไหมว่าต้องเผื่อใจนะเผื่ออกหักนะอะไรอย่างงี้
อ๋อ คือคือเรื่องคู่แข่งเนี่ยเราไม่ได้มองว่าคู่แข่งเรามองว่าเป็นแบบเพื่อนๆของลูกๆกันทั้งหมด
อ่า
เออคือทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดใช่ครับแล้วก็ซังอยากจะแบบดีกับใครเล่นกับใครอะไรเงี้ยคือแบบตามสบายของลูกเลยครับให้
อ่า อ๋อ อ๋ออยู่
ในฐานะ
อิสระให้อิสระ
ไออ๋อ
อ๋อในฐานะผู้ปกครองเราอยากคุยกับคุณวินไหมว่าเออ
อืม
เออ
ลูกเราดูแบบสนิทสนมกันมาก
สนิทกันเออ
ก็ก็มีคุยกันบ้างครับเออ
เออ เออ
ก็มีคุยกันบ้างครับ
เอาให้
เออคุณคุณพ่อคุณก็คุณพ่อคุยกันแล้วเป็นไงบ้าง
แต่แบบ ก็เลยบอกว่าก็ก็คุยกันแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นแบบเรื่องของเด็กๆดีกว่าครับตรงนี้อ่
อ๋
แล้ว
า
อ
เพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนคนอื่นเขาจะไม่น้อยใจเหรอเพราะว่าเขาจิ้นกันมาก่อน
อะไรนะครับ
ก่อนเออ
นะ
เพื่อนๆเหรอครับจัมโม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออ
เออยังไง
ก็พ่อเขาศัตรูเยอะครับก็
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เราไม่ชอบพ่อเขาเหรอพูดตามตรงเหรอหรือว่าไง
กลัวกลัวโดนลุมตีอะเดี๋ยวเดินเดินอยู่เดี๋ยวแบบอุ้ยเขาหมั่นไส้ลูกมาตีลูกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ไม่ได้มองว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้มองอะไรแค่มองเรื่องความปลอดภัยมากกว่าครับ
อ่ามีอะไรจะฝากถึงพ่อเขาไหมล่ะ
เออ
พ่อเขาเหรอครับก็ชื่อชื่ออะไรนะพ่อเขา
จูจู
จูเนียร์
เนี่ย
จูจูเออ
อ๋อจูเนียร์ที่
ไม่ใช่
จูเนียร์จูเนียร์เพื่อนผมใช่ไหม
เออ
อ๋อจูมาร์คจูมาร์ค
เอ
เออ
อ
โอ้ยน้องมาร์กอะดังมากเลย
นั่นแหละ
เออทำไมอยู่ดี
โอ้
อ่า
จำไม่ได้อ่ะ
โห
ได้เออทำไม
น้องมาร์คดังมากเลย
อ้าวเหรออ้าวแล้วแล้วจูอ่ะ
ว่าใช่ จูจู
อาจูจำไม่ได้เหรอ
อ่ะพี่เปิดรูปให้ดู
พี่พี่จูหนูนาปะ
โอ้ยไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จูเฮ้ย
่
จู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 
มันอ้างมันสามารถพาดพิงได้เหรอเนี่ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
จูจูไง
เออ
จูจู
เออที่สนิทกับบุ๊กอ่ะ
ว่า
อ๋อเด็กนิเทศใช่ไหม
ไอ้มังเออเขาเรียนจบมานานแล้ว
ใช่ไหม
เออ
เออ
เออมีอะไรจะฝากบอกผู้ปกครอง
เออเออ
เออ
คุ้น
ไหมเออ
เออ
คุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่
เออ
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 กังวลไหมกังวลไหมถ้าแบบว่าผู้ปกครองมาคุยเองเพื่อที่แบบ
กังกังวลเขามีศัตเขามีศัตรูค่อนข้างเยอะไงกังวลว่าเดี๋ยว
กังวลที่
กังวลว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นแบบเขาเรียกว่า เขานึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาแล้วเดี๋ยวคนจะมาเกลียดเราด้วยอะไรเงี้ยใช่อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้อง
อ๋อ
เอออันนี้คือพูด
ระวัง
เออ
ให้เขาตัดให้เขาตัดใจหรือไง
อะไรนะ
ให้
พูดให้ลูกตัดใจเลยเหรอ
อันนี้ต่อหนทาง
ไม่ไม่ครับจัมโม่น่ารักครับจัมโม่เป็นเด็กน่ารักครับ
อ๋อ
แต่พ่อเขา
อ่าแล้วผู้ปกครองอ่ะ
เรา
เออแล้วพ่อ
อะไรนะครับ
พ่อเขาล่ะ
เขาล่ะ
พ่อเขาก็ค่อนข้างน่ารักครับ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างน่ารัก
ใช้คำว่าค่อนข้างเลยเหรอ
ใช่แต่น้องมาร์กนี่น่ารักเลยครับใช่
อ๋อแต่จูจูไม่ใช่
มาพอไหวอยู่พอได้
ใช่ครับคือมาร์กนี่คุยกันรู้เรื่องนะครับคุยกันดีครับ
อ่าถ้าเป็นพ่อเขาเราอยากคุยไหม
ก็ว่า
เออ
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 <laughs> เออพ่อเขาเป็นใครนะ
เออ เอาอีกแล้ว
พ่อเขาน่ารักพ่อเขาน่ารักใช
อ่าจะเป็นอะไร อ่่า
พี่แดงบอกว่าถ้ามาร์คคุยอ่ะจะเปิดช่องทางธรรมชาติให้ ให้คุยกันช่องทางธรรมชาติมันคืออะไรบ้าง
ฮะ
ช่องทางธรรมชาติเหรอครับก็เอ่ออาจจะเป็นเจอกันในห้องของคุณตา
อ๋อ
<laughs>
อ๋อโอเค
ใช่ชั้นสามสิบอาจจะเจอกันในห้องของคุณตาครับใช่
เออ เออ โอเคนะ
อันสุดท้ายยังยืนยันว่าตอนนี้โฟกัสซังโฟกัสอะไรอยู่คะ
เอามีอะไร
ครับก็ตอนนี้โฟกัสสั่งยืนยันว่าโฟกัสในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพ
อ๋อ
<laughs> สุขภาพดีอยู่ครับผม
เอ่อความรักไว้ก่อน
ความรักไว้ก่อนครับแต่จริงๆก็คือแกอยากจะชอบใครรักใครก็เป็นเรื่องของ
อ่า
อ่
แบบเด็กๆไป
แต่
า
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่ากังวลอย่ากังวลอะไรนะ
อ่าแต่ถ้าคุณวินยกหูมาหาแต่ถ้าคุณวินยกหูมา
มา
เฮ้ยอันนี้เราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมใช่ครับคือแบบเรามีการแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนกันดี
เอา
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคือลูกเขาสนิทกันแล้วแบบรู้สึกว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนดี
เออ
อ่า
เอ อเฮ้ย
ทริปแรกยุโรปอย่างนี้ป่ะ
อะไรนะ อ๋อจะไปอังกฤษ
อ๋อ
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 โอเค
เออ เอาซีรีส์จะเข้าแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อกลับเข้างานแล้วเหรอ
อ่าพี่จะเข้าซีรีส์
โอเคครับ
อาทีนี้ที่
เป็นไงบ้างพี่อยากพี่อยากให้นิวอธิบายโปสเตอร์
โปสเตอร์
เออหลายคนถามถึงโปสเตอร์
อ่าก็คือเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Friendshit Forever คืออยากจะพูดถึงโปสเตอร์พูดเสียงในหัวหรือว่าพูดเสียงที่ของจริงๆจากใจเหรอครับ
เออ พี่อยากฟังจากใจเลยที่เราแชร์ออกไป
ที่เราเห็นครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อ่าจริงๆแล้วคือในรูปโปสเตอร์คือมันก็จะแสดงอ่าเขาเรียกว่า
สีหน้า
ไม่ใช่สีหน้าเขาเรียกว่าพ่อไม่ต้องลุ้น
อ่า
character
เออใช่เขาจะเรียก character คือแสดงออกมาว่า character แต่ละคนนะเป็นยังไงอย่างของเราก็จะแบบมีความแบบยิ้มแบบมีเลสไนหน่อยเออ
อืม อ่า
ส่วนขุนเขาก็จะแบบมีความ
อ่า
หิวเลือด
ความ <laughs> นายท่านหิวเลือดไม่ใช่
อันนั้นเสียงในหัว
เขาจะแบบมีความแบบ มีความแบบเคร่งเครียดเพราะว่าเขาจะในเรื่องคือเขาจะเป็นคนที่แบบจับผิดว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้ดูแปลกๆทำไมคนนี้ถึงแบบทำพฤติกรรมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเอ่อแพชยานิดนะครับก็มาปิดปากเอมี่ไว้เพราะว่าเอมี่หิวมากเขาก็เลยแบบ
หิวอะไร
<laughs> หิวเลือด
หิวเลือด
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเป็น feel แบบบอก character เก่าเกริ่นๆประมาณว่าแบบเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงคือแค่เห็นโปสเตอร์ปุ๊บเราก็จะได้รู้เลยว่า เรื่องย่อมันเป็นยังไงเออคือคือใน
อ่า
character มันจะเล่าเรื่องเอ้ยในโปสเตอร์มันจะเล่าเรื่องไปแล้วเอ
อ่า อ่าแต่หลายคนตัดสินว่าบุญไม่น่าจะใช่คนดีเพราะดูหน้าดูแบบฉันมาทวงคืน
อ ปุ่นเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบคอยระแวงระระมัดระวังตลอดเนี่ยหน้าก็จะแบบนี้ หน้าก็จะดูตลอดว่าเอ้ยใคร
กังวลอ่าน่าดู
ใครกังวลใช่หน้าเป็นกังวลว่าเฮ้ยอะไรคือแบบแสดงให้เห็นถึง character ของเขาครับ
รู้สึกไงคนคนรู้สึกว่าพอดูปุ๊บบุญนี่ต้องเป็นตัวร้ายแน่นอน
<laughs> ก็ก็จริงๆก็อยากให้ติดตามอืมเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องที่มันมีความเข้มข้นคือแค่ฟังฟังการตัดต่อมาของ teaser ใช่ไหมครับผมตัว trailer เนี่ยตัว official ใช่ไหมก็คือใส่เพลงเข้าไปด้วยรู้สึกว่าการตัดต่อครั้งนี้คือให้ภาพดีตัดต่อแล้วก็เขาเป็นมืออาชีพด้านการแบบตัดต่อไอซีรีส์ประเภทนี้อยู่แล้วใช่ครับทีนี้ก็คือแบบมีการใส่เพลงมีการใส่จังหวะอะไรเข้าไปอย่างนี้ผมรู้สึกว่าทำให้แบบซีรีส์มันแบบน่าติดตามมากขึ้นจริงๆนะทุกทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันเนาะทั้งแบบเขาเรียกว่าเอ่อเคมีนักแสดงนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับแสงสีเสียงไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การตัดต่อเนี่ยก็สำคัญผมบอกว่าการตัดต่อนี่ก็ดีมากเพราะถ้าเกิดเราเห็น
อืม
teaser ปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยซีในซีรีส์เนี่ยมันอาจจะต้องแบบมีการตัดแบบแบบไหนยังไงอืม
เส้นเรื่องมันเข้มข้นขนาดไหน
เข้มข้นขนาดไหนจริงๆก็มันเอาจริงๆนะมันมีแค่แปดตอนแต่จริงๆแล้วแปดตอนเนี่ยมันเล่าไม่ทัน
อืม
มันควรจะมีแบบยี่สิบสี่ตอนเป็นละคร
แป๊บนึงเล่ายังไง
ละครหลังข่าว
อ่า
เออ
ใช่
แล้วมาถึงยี่สิบสี่อ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่มันควรจะต้องมียี่สิบสี่เพราะว่าจริงๆ
สี่แต่ว่ามีแค่แปด
มันมีแค่แปดมันเลยเข้มข้นนึกออกไหมจากยี่สิบสี่
กระชับ
จะจะชับขึ้นเออเออ
ปุ๊บเหลือแค่แปดอืม
แล้วคนดูทางบ้านจะ
มันจะตามทันไหม
ฮะ
ตามทันไหม
เออ
ตามทันไหมก็อาจจะแบบเปิดมาแล้วก็เดินไปหลังบ้านแล้วกลับมาเฮ้ยหายไปไหนแล้วคุณหายไปแล้ว
ว่า
อันนี้คืออะไร ลืมของเหรอ
ไม่ใช่พูดเล่นคือคือตามทันคือจริงๆก็คือเนื้อเรื่องมันก็คือแบบ มันเข้มข้นแล้วมันก็น่าติดตามแต่ว่ามันไม่ได้แบบดำเนินแบบ
ไม่ที่เม้มปากนี่คือกลัวหลุด spoil เหรอ
ฮะ
ที่เม้มปาก
ไม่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 มีไม่มีไม่มีไม่
ว่าอะไรนะ
ไม่มี spoil อะไรอยู่แล้ว
เออ
spoil ได้ทุกอย่าง
อ่า
เป็นคน spoil อยู่แล้ว
อ่า
เออ
เป็นคนเป็นคน
มองทำไม
spoil อยู่แล้วใช่คือไม่มีไม่มีอะไรเล่าได้ทุกอย่างครับ
เออ ไม่มีไม่มีเออ
ไม่งั้นอ่ะให้นิวฝากแปดตอนมันต้องติดจับตาม
แต่ตอนคือจริงๆแล้วคือมันเข้มข้นเรื่อยๆแล้วก็มันมีความแบบ
เออ
มันน่าจะใส่ความคำว่า thriller ได้คือมีความหลอนมีความแบบน่ากลัวอยู่ด้วยแล้วก็เออ มันเป็นแบบดราม่าที่แบบมีความรัก
ไม่ฆาตกรรมเหรอ
อะไรนะ ฆาตกรรม
แนวเป็นแนวแบบไหน
เป็นแนวแนวแนว thriller
เป็นแนวแบบ thriller เนี่ยนึกออกไหมถ้าเกิดแค่ดู teaser มันก็จะแบบเล่าเรื่องได้บางอย่างเพราะว่าเห็นไหมมันจะมีเพลงแบบติ้งตองตึงติ้งอ่ะมันจะมีความแบบหลอนๆจิตๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมซึ่งแบบ
อ่าอ่า ก็คือตามหา
คือเรื่องนี้เนี่ยพี่กู่เขาเป็นผู้กำกับ
อ่ะพี่
พี่กู่พี่กู่พี่กู่
อ่าพี่กูพี่กูเอกสิทธิ์
พี่กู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 
พี่กู่พี่กู่
พี่กูเอกสิทธิ์
พี่กู่พี่กู่อะครับพี่กู่
หรอ
ใช่
พี่กู่อะครับพี่กู่
พี่กูเอกสิทธิ์
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
เอออ้าว
พี่กู่กำกับ
เขาก็ต้องเล่นเขาเล่นจริงสมจริงนะ
จริงนะ
พี่กู่มากำกับเองเลยครับผม
เฮ้ยมันจะต้องมีความแซ่บอย่างนี้ด้วยไหมเวลา
เออ
ความแซ่บจริงๆก็แบบเอ่อความแซ่บก็มีแบบกลางๆ
อ่า
อ่า
อ่าคือมันก็จะมีแบบ มี love scene มีอะไรพวกนี้แหละครับแต่ว่าคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเนื้อหาของ
อ่า
ความรักมีมีด้วยไงมันก็เลยต้องมีฉาก
เออ
love scene บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
แต่เขา real นะเขาเน้น
ได้
real เน้นแบบ
พี่กูเหรอ
เออตอนถ่ายเขาเดียวไหม
เลียวไหมล่ะ
เออ
ไม้เรียว
ไว้เลียวเท่านั้น ไว้เลียวเท่านั้น
<laughs> ฟาดคนถ่าย
เอ
อ๋อเหรอ
เอออ่ะเรื่องสุดท้ายแล้ว
อ
ปลายปีเราเล่นกีฬาอะไร
ปลายปีเนี่ยครับผมก็เอ่อผมเล่นเป็น อะไรนะ
เราเล่นกีฬาสบายจริง
เลือกชนิดกีฬาอะไร
ชนิดกีฬาที่ผมเลือกก็คือเป็นเอ่อนักพเนจรครับผม
ฮะไปทุกไปทุกไปทุก
ก็คือไปไปเรื่อยเหรอ
ใช่สามารถเดินได้
ไปทุกไปทุกชนิด
ไปด้วยชนิดสามารถเดินไปได้ที่ไหน
เอาเหรอ
ได้
ก็ได้
อ่ามันต้องมี
เออ
skill ยังไงบ้างนะพี่เนจร
เออเออ
อะไรครับนักพเนจรก็ต้องเอ่อไม่รู้เรื่องเข้าไป <laughs> เดินไปเรื่อยเลย
มั่วมั่วไปทุก
เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนเพราะ
เออ
เราเดินไปนู่นไปนี่พูดเล่นคือเป็นทางนี้ก็ลงเหมือนเดิมลงบาสครับผมอ่าบาสเกตบอลครับแต่ว่าเขาจะให้ลงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ อ๋อ อ่า
อืม
ใช่
อืม
เราลงไปกะว่าเป็นตัวทำแบบ
ทำแต้มเลยผมเป็นคนตัวทำแต้มเลยแต่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง
แต้มแต้มใช่ไหม
<laughs> อีกฝ่าย
อืม ใช่
เราไม่วิ่งนิดหน่อยเหรอเราไม่
เออไม่วิ่ง
อะไรนะ
เราไม่เล่นหน่อยเพราะแรกๆเราก็เล่นบาส
เล่นบาสคือ
บางทีก็ไม่ได้เออ
เราเล่นบาสมาตลอดทุกปีครับผมก็ถามว่าวิ่งไหมก็จริงๆก็อยากวิ่งครับแต่ว่าสุขภาพไม่ให้
นะอ่า อ่า
ก็เลยเล่นบาสดีกว่า
อ่า
อ่า
ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนกีฬาบ้างเลยเหรอ
ไม่อย่าง
ไม่คิดจะเปลี่ยน
<laughs>
เอออย่างก่อนหน้านี้ตอนเขาบอกว่าจะเล่นบาสเป็นปีสุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าเราก็อาจจะเหมือนกัน
กีฬาบ้างเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะดูที่แบบคือจริงๆแล้วอยากจะให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาได้แบบมามาเล่นกีฬามาอะไรมาเฉิด
อ่า
อ๋อ
ฉายกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่เกี่ยวกับว่าร่างกายไม่ไหว
โอ๊ยไม่ไม่เลยครับผมจริงๆก็ไม่
เรื่องอายุไม่มีผลใช่ไหม
ไม่ได้ปวดหลังไม่ได้อะไรเลยครับใช่เฉยๆเฉย
อ๋อใช่ ใช่เพราะว่ามันมีมีมที่ที่ไปถ่ายรูปรวมกันแล้วคนเขียนเลยว่าใครเลขสามบ้างใคร
ๆ
เออ
นู่นนี่นะเออ
อ๋อเออผมก็เห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ไหมพี่เต้คือคนที่หนึ่งเออ
ผมไปพิมพ์แล้วว่าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
ก็มันเราอยากแจ้งให้ลบมาแจ้งให้ทราบเสร็จแล้วแจ้งให้ลบมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมยังไม่ผิดกฎลบได้ครับไม่เป็นไร ก็คือเป็นถือว่าจะขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับจริงๆเออ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
เลขสามเขาทีเฟก้ารวมกันสองร้อยปีเขาบอก
ได้ไงได้ไงไม่แต่นิวช่วงนี้เราเล่นบ่อยนะ
อะไรนะครับ
เล่นโซเชียลบ่อยนะ
ติดปะเนี่ย
เอ๊ะ ก็ตั้งแต่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอะมันอยู่โรงพยาบาลไงไม่มีอะไรทำก็เลยเปิดเลยเปิด
เอาก็เลยโซเชียล
อ๋อก็เลยศึกษาอย่างนี้ก็เลย
X เอ้ยเอ้ยเขาเล่นมาเล่นมาเออสังคม X มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเออ
เออ เออ
อะไรนะครับเออมันก็สนุกดีครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเราแก่ก็เลยเล่น
อาถ่ายรูปกันทุกคน insert กัน เออกันยังบอกแบบการันตีว่าเก่ง
สัมภาษณ์ไปกี่กี่นาทีเนี่ย ครึ่งชั่วโมงอ๋อโอเค
เรื่องโฟกัสสามสิบห้า นาที